แล้วมีการใช้อาวุธปืน ครอบครองหรือจำหน่ายยาเสพติดปริมาณมากๆมักจะมีอาวุธนะครับ แล้วก็ยาบ้าทั้งหมดนี้นะครับก็มีจำนวน 66 มัดนะฮะแต่ละมัดเนี่ยก็มีนะครับหนึ่งนะฮะในหนึ่งก้อนนี้ก็ประมาณ 2,000 เม็ด นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยได้ให้เจ้าหน้าที่พท.ของจังหวัดมุกดาหารได้มาตรวจเบื้องต้นแล้วก็เป็นยาเสพติดประเภทยาบ้านะครับแล้วก็เราก็แจ้งข้อหากับผู้ต้องหาตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยว่าร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้านะครับไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายนะครับในส่วนของผู้ต้องหาคนที่หนึ่งที่ว่ามีอาวุธปืนอยู่ที่ตัวอันนี้ก็จะโดนข้อหา มีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่รับอนุญาตนะครับอีกข้อหาหนึ่งนะครับถ้ามาดูตรงนี้นะครับมีพื้นที่ที่เป็นแม่น้ำโขงเนี่ยนะฮะตลอดแนวเนี่ยจำนวน 72 กิโลเมตรใน 72 เนี่ยจะมีจำนวน 3 อำเภอ และก็หนึ่งในจำนวนนั้นของสภ.นิคมคำสร้อยนะซึ่งอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ไอ้เคสนี้นะยาเสพติดเนี่ยนะครับจะมีการนะรับแล้วก็ส่งมอบกันในเขตพื้นที่อำเภอนาแกนะครับตอนนี้เราให้ผู้ต้องหาไปชี้จุดนะนชยางกูลนะครับแล้วก็ผ่านอำเภอเมืองนะจังหวัดมุกดาหารแล้วก็มาถึงนะฮะตรงจุดนี้นะซึ่งผู้ต้องหาก็อาจจะคิดว่าเวลาประมาณตี 4คงจะไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะในการตั้งจุดตรวจนะครับแต่ว่า ข้าราชการตำรวจของสภ.นิคมคำสร้อยเนี่ยถือว่ามีวินัยและมีนะจิตวิญญาณของความเป็นตำรวจอย่างมากนะฮะแล้วก็ร่วมกับฝ่ายปกครองร่วมกับฝ่ายทหารที่ในพื้นที่นะครับได้มีการตั้งจุดตรวจเพราะว่าผู้ต้องหามักจะ คิดว่าเวลากลางคืนเนี่ยนะเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ตั้งจุดตรวจนะก็เลยชะล่าใจนะครับเราก็เลยสามารถที่จะจับกุมในเคสนี้ได้แล้วก็เส้นทางที่จะออกไปนะครับตรงนี้นะครับสามารถที่จะออกไปยังจังหวัดอุบลแล้วก็สามารถที่จะออกไปยังจังหวัด อำนาจเจริญได้ซึ่งเป้าหมายของเขาอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับ นะอยู่ที่บ้านแล้วก็จากการไปตรวจสอบแล้วเนี่ยปรากฏว่าอยู่ที่บ้านแล้วก็ภรรยาใช้อยู่นะครับเราตรวจสอบแล้วก็คิดว่าเป็นทรัพย์ที่น่าจะเกี่ยวเนื่องมาการจากได้การกระทำความผิดในเรื่องของยาเสพติดของเขาเราก็เลยยึดมาตัวนะฮะ ที่ผู้ต้องหาที่หนึ่งนะขับมาแล้วก็ มาดูเส้นทางแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้เรียกตรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นพิรุธนะจึง เริ่มทำการตรวจค้นนะจากการตรวจค้นก็พบอาวุธปืนนะครับแล้วก็ควบคุมเขาไม่ให้เขาสื่อสารไปยังรถที่วิ่งตามหลังมาได้นะครับทำให้รถยนต์ยาเสพติดไว้ในรถนะเมื่อไม่สามารถติดต่อได้ก็วิ่งเข้ามายัง ด่านตรวจของเรานะเมื่อพบเจ้าหน้าที่ตำรวจนะก็ขับหนีผ่านไปนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไล่ติดตามนะซึ่งเขาเองก็นะวิ่งไป เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ใช้ยุทธวิธีทางตำรวจนะบังคับให้รถเขาลงข้างถนนนะครับทำให้รถก็เกิดความเสียหาย นะครับแล้วเราก็สามารถตรวจยึดแล้วก็ จับนะผู้ต้องหาที่เราจับได้นี่นั่งอยู่นะครับเป็นผู้ขับนะฮะส่วนอีกคนหนึ่งนะครับอาศัยความมืดหลบหนีไปได้ในช่วงกลางคืนแต่เราสามารถที่จะสืบสวนได้แล้วว่า คนที่นั่งไปนี้เป็นใครนะครับซึ่งเราจะได้ทำการออกหมายจับในลำดับต่อไปครับ
ทะเบียนรถ
ของถูกต้องนะไม่ได้สวมทะเบียนนะไม่ได้ดัดแปลงสภาพนะแต่ว่าผู้ครอบครองนี่เราจะต้อง สอบสวนขยายผลอีกครั้งหนึ่งว่ามีความเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหานี้อย่างไรนะครับโดยผู้ต้องหาที่ขับรถคันนี้มาเนี่ย เป็น บุคคลที่เคย ถูกจับกุมในข้อหายาเสพติดแล้วถูกจับกุมไปเมื่อปี 2558 แล้วเพิ่งออกมาเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ไปรู้จักกับผู้บงการในเคสนี้ซึ่งออกมาจากเรือนจำพร้อมกัน นะครับเขาก็เลยได้รถคันนี้มานะครับนะฮะอยู่ที่อำนาจเจริญนะครับแล้วก็ได้รับการติดต่อจากคนลาวเช่นกันนะครับว่าให้ดำเนินการในเรื่องนี้เขาจะได้รับเงิน 5,000 บาทในการนำทางนะฮะจากนาแกไปถึงอำนาจเจริญ นะส่วนคนขับรถนะ คนขับรถตรงนี้นะครับจะได้ 25,000 บาท นะครับในการที่จะไปรับยาจากนาแกแล้วเอาไปส่งที่ อำนาจเจริญ นะครับ